皆さんこんにちはมาต่อกันอีกนะคะ คราวนี้มันมีคำถามค่ะ เมื่อเราต้องการพูดประโยคว่า เมื่อวานไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวแน่นอนทุกคนนึกแล้วว่าอ๋อมาเซง เอ๊ะ แต่ว่ามันเป็นเมื่อวาน เมื่อวานครูบอกว่าอดีตคือมาชิตะ มาเซงกับมาชิตะจะอยู่ด้วยกันได้อย่างไรคำตอบคือไม่ได้นะคะ เราจะต้องพูดประโยคใหม่ค่ะ เป็นรูปประโยคปฏิเสธของอดีตกาลนะคะ ไปดูกันค่ะ รูปประโยคคำกริยาอดีตเมื่อต้องพูดเป็นปฏิเสธด้วยทำยังไงดีนะ ปกตินะคะคำว่าปฏิเสธเนี่ยก็คือมาเสงใช่ไหมคะ เปลี่ยนจากมาสึเป็นมาเสงคราวนี้เรื่องที่ปฏิเสธจะเป็นเรื่องในอดีตต้องเติมคำว่าเดชิตะเข้าไปเป็นเซตค่ะ พูดพร้อมกันนะคะมาเซงเดชิตะ มาเซงเดชิตะ มาเซงเดชิตะ ยาวนิดนึงค่ะ ฝึกพูดบ่อยๆ ก็จะคล่องขึ้นนะคะ เรามาดูสักตัวอย่างหนึ่ง ฉันไม่ได้กินข้าว ในที่นี้อาจจะหมายถึงเหตุการณ์ในอดีตเช่นเมื่อวานนี้ฉันไม่ได้กินข้าวนะคะ เราจะพูดคำว่ากินก็คือทาเบมัสเปลี่ยนเป็นปฏิเสธก่อนก็ได้เป็นทาเบมาเซงใช่ไหมคะ แล้วก็ใส่อดีตเข้าไปด้วยเป็นทาเบมาเซงเดชิตะ ได้ประโยคเป็น私はご飯を食べませんでした。私はご飯を食べませんでした。อีกครั้งนะคะ私はご飯を食べませんでした。เพื่อนไม่ได้มาโรงเรียน เรื่องนี้อาจจะเล่าเรื่องในเหตุการณ์ในอดีต ไม่ได้มาคำว่ามาคือคิมัส ฉะนั้นไม่มาก็เป็นคิมาเซนทำให้เป็นอดีตก็เป็นคิมาเซนเดชิตะ ได้ประโยคเป็น友達は学校へ来ませんでした。友達は学校へ来ませんでした。อีกครั้งนะคะ友達は学校へ来ませんでした。พ่อฉันไม่ได้ไปบริษัท เล่าถึงเรื่องในอดีตก็ได้เป็น父は会社へ行きませんでした。父は会社へ行きませんでした。อีกครั้งนะคะ父は会社へ行きませんでした。เป็นยังไงบ้างคะ คอนเซปต์ของตอนนี้ก็คือเราต้องจำกลุ่มคำที่ยาวขึ้นนะคะ นั่นก็คือมาเซงเดชิตะมาเซงเดชิตะมาเซงเดชิตะและหลังจากนั้นก็ใส่ข้างหน้ากริยานั้นนะเหมือนเดิม ซ้อมบ่อยๆค่ะ เพราะว่าภาวะลิ้นพันกันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ ซ้อมเยอะๆค่ะยาเตมิโย。